ตอนนี้นะครับรายชื่อ Top ทรี Finalist นะครับอยู่ในมือของเราทั้งสองท่านแล้วนะครับโดยเราจะไม่ประกาศแบบเรียงคะแนนนะครับ และสำหรับสาวงามท่านแรกที่ได้ผ่านเข้ารอบ สาม คนสุดท้ายได้แก่ MUT อุดรธานี เบอร์อะไรดีครับ ศูนย์ห้า ครับ สุภัสสรา สุปัญญาครับผม แสดงความยินดีด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ MUT Udon Thani ศูนย์ห้า นั่นเองครับ เอาละครับมาถึงอีกหนึ่งสาวงามนะครับ ที่จะได้ก้าวเข้าสู่รอบ Top ทรี นะครับ และสาวงามท่านนี้ได้แก่
MUT Udon Thani ศูนย์ หกครับ สิริประภาอินทรศรียินดีด้วยครับ
แสดงความยินดีด้วยครับ MUT Udon Thani ศูนย์หก นั่นเองครับ
เหลือเพียงแค่หนึ่งที่เท่านั้นนะฮะสำหรับ Top three Finalist ของเราครับ หากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับและ อีกหนึ่งตำแหน่งนี้ครับ ได้แก่ MUT Udon Thani
เบอร์อะไรดีครับ เบอร์อะไรดีครับ
ศูนย์ สี่ครับสโรชาอุรักฉัตรครับ ยินดีด้วย
แสดงความยินดีด้วยนะครับผม และอีกครั้งหนึ่งครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้อีกสองสาวงามของเราด้วยครับผม ทั้งสองท่านเก่งมากๆเลยครับ และสวยงามมากๆด้วยนะครับ
เพราะว่าอีกสักครู่ครับเราจะมีการวัดในเรื่องของไหวพริบรวมไปถึงมีคำถามครับที่จะใช้ในการเป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกนะฮะสำหรับตำแหน่งที่จะเกิดขึ้นบนเวทีในค่ำคืนนี้ด้วยครับ
ถูกต้องแล้วครับแม็กและคุณผู้ชมครับผมบอกเลยนะฮะว่าแต่ละท่านต้องจับตาดูให้ดีนะครับสำหรับรอบตอบคำถามนะฮะสำหรับ Top ทรี Finalist ของเรานะครับ เพราะว่าคำถามแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันด้วยนะฮะและรอบนี้เราจะได้ทราบกันแล้วครับว่าใครนะฮะจะเป็นหนึ่งเดียวที่จะเป็น the next Miss Universe Thailand อุดรธานี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับ
เอาละครับซึ่งช่วงเวลานี้นะครับเราขออนุญาตที่จะเตรียมในส่วนของซองคำถามนะครับแล้วก็อีกสักครู่ครับเราจะเริ่มทำการถามคำถามนะฮะโดยขออนุญาตเรียงจากรายชื่อที่เราประกาศไปเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับการผ่านเข้ารอบนะฮะ Top three Finalist ของเราครับ
ครับตอนนี้
ซึ่งลำดับแรกนี้ฮะขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สอง ครับสองคำถามมากับเราแล้วนะครับ ขอเชิญสาวงามสามท่านด้านข้างก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญทีละท่านนะครับผมคุณมีโอกาสในการตอบคำถามเพียงครั้งเดียวนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ ขอเชิญสาวงามท่านแรกครับ MUT Udon Thani ศูนย์ห้า สุภัสรา สุปัญญาครับ
เรียนเชิญนะครับ
และขอเรียนเชิญจับซองคำถามได้เลยครับ
ครับ
เรามาลุ้นกันนะครับว่าคำถามของคุณจะเป็นอย่างไรครับ
คำถามนะครับ Gender Promotion Gap หรือการโปรโมทตำแหน่งหน้าที่การงานของผู้หญิงในองค์กรต่างๆ ยังคงมีสัดส่วนที่น้อยกว่า เพราะคิดว่าผู้หญิงไม่สามารถทำงานบางตำแหน่งได้ คุณคิดว่าปัญหานี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง หรือปัญหาเชิงทัศนคติ Your question is gender promotion gap or the promotion of women career position in various organizations still has a smaller proportion because they think that women are unable to work in some positions. Do you think this is a structural problem or an attitude problem? พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วผมขออนุญาตจับเวลาครับ
ซาร่ามองว่าเป็นปัญหาทางทัศนคติค่ะ ในสมัยก่อนผู้หญิงถูกกดทับเพราะเรื่องเพศ แต่ในปัจจุบันสังคมเราเริ่มยอมรับความเท่าเทียมเพิ่มมากขึ้น จึงมีการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้ออกมาแสดงศักยภาพทำให้เราได้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ก็สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นเราอย่าตัดสินคุณค่าของคนเพียงเพราะเพศสภาพที่เขาเป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
MUT Udon Thani ศูนย์ห้าครับ สุภัสราสุปัญญา
และนั่นคือคำตอบของเธอนั่นเองนะครับ ขอเรียนเชิญท่านถัดไปครับ MUT Udon Thani ศูนย์หก สิริประภาอิทรศรีครับ และขอเชิญจับซองคำถามได้เลยครับ ฟังให้ดีนะครับ ตั้งสตินะครับ พร้อมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือน Pride Month มีหลากหลายแบรนด์ครับ เกาะกระแสเปลี่ยนโลโก้สีรุ้ง เพื่อเอาใจตลาดเป็นอย่างมาก คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำว่า Rainbow Watching? Right now is a month of pride and many brands change the rainbow logo to please the market. What is your opinion on the word rainbow watching? พร้อมแล้วเชิญครับ
มิวมองว่ามันเป็นความคิดที่ตื้นเขินค่ะ เพราะคุณไม่ได้มีความต้องการที่จะสนับสนุน แอล จี บี ที คิว อย่างแท้จริง มิวจึงอยากขอบอกว่าอยากให้ทุกคนสนับสนุนออกนโยบายที่สามารถสนับสนุน แอล จี บี ที คิว ที่เป็นนโยบายที่สามารถทำได้จริงค่ะ และการเอ่อขออภัยนะคะ และการที่เราสามารถ และการ
หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ให้กับ MUT Udon Thani ศูนย์หก นั่นเองครับผมสิริประภาอิทรศรีนะครับ
และขออนุญาตเรียนเชิญผู้เข้าประกวดอีกหนึ่งหมายเลขนะครับ MUT Udon Thani ศูนย์สี่ ครับสโรชาอุรัชฉัตรครับ เชิญเลือกสองคำถามเลยครับ
ตั้งสติให้ดีนะครับ
คำถามครับ เอ ไอ หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ Artificial Intelligence หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ครับ คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบพฤติกรรมมนุษย์ การเกิดขึ้นของ เอ ไอ เป็นการคุกคามมนุษยชาติหรือไม่ เพราะอะไรครับ The question is, A I or artificial intelligence, is that something created to imitate human behavior? Is the emergence of A I a threat to humanity? Because oh because of what? ถ้าพร้อมแล้วผมขออนุญาตจับเวลาครับ
I believe that every coin has two sides. Yes, it's threatening to see that A I is taking place from humans' job, like programming or accounting. But on the other side, it also gives us the convenience to do the business or live our lives. And don't forget the value as a human that we have the emotional intelligence. This cannot, this cannot be replaced by machine. We are human, and that's always the one who brings the power to this world.
M U T zero four Sorosha Uracha, thank you for your
ขอเสียงปรบมือให้เธออีกครั้งหนึ่งนะครับผม
answer.
และนั่นนะฮะก็คือคำตอบของสาวงาม สาม คนสุดท้ายนั่นเองครับ
Wow.
โหแม็กต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละท่านนี่คือมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีมากๆนะครับ ตอนนี้นี่ผมหนักใจแทนคณะกรรมการจริงๆครับเลือกไม่ถูกเลย